จะดูคนอื่น ต้องดูที่เจตนาเขา เราจะให้คนอื่นเขาดี เราต้องดูว่า ดีของเขามันอยู่แค่ไหน ถ้าดีของเขาไม่อยู่แค่นั้น เราจะให้เขาดีกว่านั้น เราก็โง่ กราบท่านพ่อครั้งแรก โยมคนหนึ่ง พูดกับท่านว่า หมู่นี้ โยมไม่ทำงาน ไม่ค่อยสะดวกใจ ไม่รู้เป็นอะไร รู้สึกหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลา ท่านก็นิ่งสักครู่หนึ่ง แล้วบอกว่า ทำงานอย่าเอาแต่ใจตัวเอง เราทำอะไร เราก็ว่าเราถูก แต่มันอาจจะไม่ถูกคนอื่นเขา อย่ามัวแต่ว่าคนนั้นทำผิด คนนี้ทำผิด ให้กลับมาดูความผิดของตัวเองอย่างเดียวดีกว่า ใครจะดีอย่างไร จะชั่วอย่างไร ก็เรื่องของเขา เราดูเรื่องของเราดีกว่า